จ้าพี่น้องเดินทางเด้อเด้อ ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel ด้วยจ้า มื้อนี้สิได้ออกเดินทางอีกแล้วพี่น้อง เป็นมื้อเดินทาง สิไปนอนอยู่เฮือนแม่น้ำขิงหรือว่าเฮือนบ่าวดอนหนึ่งคืนเนาะทุกคน มื้อเราก็สิได้เดินทางไปสาละวันทงกาว่าเขาเอิ้นน้องรัด
เป็นกาปลาแปลก
ทงกาป่าแปก ครั้งแรกของสาวหน่อยเด้เนาะทุกคนที่สิออกทริปกับพวกบ่าวสุกน้องรัดไอ้คำแสงแล้วก็บ่าวตีเนาะ เราก็สิออกเดินทางไปแต่มื้อนี้เนาะทุกคนเราก็สิไปนอนอยู่เรือนแม่น้ำขิงมื้อคืนหนึ่งเนาะมื้อแลงนี้ ตอนนี้เราอยู่ห้องน้องรัดถ้าเพิ่นเก็บเครื่องอยู่เนาะทุกคน สาวหน่อยเก็บแล้วเด้อ เก็บแล้ว แต่ว่านี่แต่ว่าเราก็พับเบิ่งสิอาบน้ำนี่ มานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ไปมีแต่ไป เดือนนี้เป็นการเดินทางนะ แต่เดือนก่อนพู้นนะ น้องนัดเพิ่นก็ปู้กระเป๋าเพิ่นบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าสองคนกับไอ้คำแสงเนาะใส่นำกันแต่ว่า
แม่ ใส่กับเราอีก
เพิ่นเก็บเครื่องอยู่พี่น้องตอนนี้
สิเอาเอ็มร้อยคอยไปน้ำสบายดีเด้อพี่น้อง
ใส่เอ็มร้อย
เด้
เออขาดบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ
เอ็มร้อยไปน้ำนี่
มีหมอนมีผ้าห่มเนาะทุกคนเพราะว่าเราสิแคมปิ้งเนาะนอนอยู่ป่า
เต็นท์จ้า
นอนเต็นท์จ้ากะสิสาวน้อยก็สินอนกับน้องรัดสองคนเนาะพวกผู้ชายเพิ่นก็สินอนนำกัน
ปวดเหี่ยวพันปลุกกันเด้อ
โอ้ยกะปลุกเด้อเฮ้ย บ่ปลุกข้อยก็สิปลุกจ้ะนะ โอ้ยเป็นอิหยังที่แบบตื่นเต้นเว้ยบ่เคยไปจักเทื่อ
อากาศมันหนาว
แล้วสิถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนก็แล้วกันเนาะ ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเนาะตอนเช้าคือสิงามเนาะตะเว็นขึ้น
งามแต่ว่าตอนแรก
โอ้ยอยากถ่ายรูป
จะไม่เห็น
เดี๋ยวจะได้กะถาติดตามเราสองคนเด้อพี่น้องให้น้องรัดเพิ่นเก็บเครื่องก่อนเดี๋ยวเราสิออกไปเนาะ
น่าเสียขึ้นอย่าง
ฝนก็ตกสิได้ใส่ผ้ากันฝนและ พวกไอ้สีหนุ่มๆเพิ่นก็พากันเกี่ยวข้าวเป็นตาม่วนตาม่วนพี่น้อง แบบหลายคนนะซอยกันคือสิแล้วไวอีดอกข้าวหน้าวารอนปีนี้พี่น้อง
เกี่ยวมือเอาบ่
แม่นเกี่ยวมือจ้าเพราะว่าข้าวตัวดมเด้ โตมันตั้งกะบ่รอนแล้วก็ใส่จักรตัดเนาะพี่น้อง แต่ว่าข้าวล้มหั้นแม่นเกี่ยวมือเอา หลายคนประมาณเป็น10พู้นบ่จักค่ะ
ตัวนี้แหละมันจัง
จ้าพี่น้องเดินทางเด้อเด้อ
ไปเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้อง
Let's go Let's go
ไม่ค่ะ คือบ่
แบซื้อของกินก่อนพี่น้องหิวข้าว
สุดท้ายของนี้เลย
นี่เราจะลงซะจ้ะเอ้า
มาลงก่อน
ว่าจะลงโดดมันฆ่าส่งก่อน
ก็คือกัน
ส่งคนมันยาวมันจำที่ดินมันเปื่อ อันถิ่มลงก่อนเตือน เอาพวกอันนั้นเด้อปี เออ นี่ซุกกัน
นี่บอกมาใส่ในนี้
เออ
โอ้
ไปซื้อของกินก่อน โอ้ยสิมันยากพี่น้องเอ้ย อึบอึ มีอะไรบ้าง ปิ้งอันนี้นี่เฮ้ย
อันนี้อริตามักที่นอกอันนี้ เป็นไงคือสาว
ไข่ปิ้งก็มีนะพี่น้อง
เข้า10,000เลย
เอาไก่บอก บ่
นี่ปีสีนี้
เออ
โอ้มีบาน
หมู หวานด้วยสาว
เออเอาตัวนี้ อย่าง สิอยากจะไปเอามา ฝนกระตกห้ามพี่น้องเอ้ย พากันออกมาแต่ห้องฝนห้าม
อันนี้คือค่ะ
พากันแบซื้อของกิน
บ่ได้โทรใส่ก็ต่อให้เราเปิดหาอยู่บ่ได้
เออ จะมีเฟซแต่ก็ต้องโทรที่แบบ เดี๋ยวมาซื้อของกินกันนะพี่น้อง อันนี้เป็นย่ำมาเลย
ผมเจียมเอา ดูอัพที่เอา
เอาว่าไข่
ใครวะ
เอาอยู่ว่าไข่ปิ้ง
มันเป็นไงล่ะ
ไข่ปิ้งใหม่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่จิ้มหา
ใช้มันน้อยกว่าเปลี่ยนเงินไว้อะไร
ไปซื้อของกินก็พี่น้อง
หา ของหาจำสมก่อน
เดี๋ยวซื้อของกินแล้วเราสิออกไป
ออกว่า
หอดหน้าในแล้วพี่น้อง
ทำแป้งเออ
ข้าวแป้งเหรอ
เพิ่งเรียกหน่อยเด้อเกียนพี่น้อง รถมานี่ออกเลย
ฝนตกเนาะพี่น้อง
โอ้เดินนี่
ขึ้นหอดตอนยังหน่อยดิเออเก๊กรออีก
เดินเท้าหันยางเดินนี้ขี่รถไฟฟ้า
แม่
เดินนี้ก็ขี่รถพี่น้อง มีรถไฟฟ้า วันขี่รถถีบ
บรรยากาศดีเนาะฝนตก
รถตามกันจะหนาว
มาหอดแล้วพี่น้องหอดบ้านไอ้ดอนแล้วเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีเนี่ยจิสวัสดีป้าลูกเนี่ย เอ้ยอายแล้วสวัสดีน้ำขิงคนสวย หมูแดงเขาสินอนอยู่เฮือนแม่น้ำขิงเนาะทุกคนสบายดีขอนอนนี่เด้อหมูแดง
สบายดีพี่น้องตามสบายเด้อ
ขอนอนนับนี่เด้อ ฝนตกถ้าคิดว่าสิออกไปหน้าไอดอนเลยก็เลยแบบมาเอาเครื่องไหวก่อนซะ
เออ ตามสบายมานอนอยู่ไหนกัน
กินแล้วบ่ขาว
กินเดียว
เปียกบ่เฮ้ย
เจ๊ข้างๆเนี่ย
น้องดัดก็สะหน่อยเปียกโอ้ตอนนี้หิวข้าวแห้งจ้า แบซื้อห้องกิน ว้าพี่น้อง เปียกน่ะเบิด
ภาคกันสิออกไปอยู่หน้าบ่เลยค่ะ
สิประเด็นนี่ชื่อ
ตั้งภาค โอ้
โอ้พอคอยสิไปพากันออกทริปมื้ออื่นกับบ่าวซุกอิหยัง ก็เลยมานอนเฮือนเจ้ามื้อหนึงมื้ออื่นพากับเดินทาง
เออ ตัวตามใจภาคกันออกไปอยู่หน้าอะไรก็
บ
เพื่อนนะนะ
่ สิไปนอนจะได้กับเขา มีแต่ผู้ชายเขา เครื่องจะเปียกแค่นี้ออก
มันมีวันนอนมันที่
ไว้นี่แหละ มันเต็มแล้ว
แต่คนนางคือกันยังเต็ม
นี่หอดบอลหนักนะ
เขาอยากกินข้าวแห้งๆตอนนี้สิกินข้าวก็
อีดาไปเอาอันนั้นจานมาในนู้นล่ะ เอาจานมาไข่เช้าในลูกไป
ฝนตกบางหนึ่งนี่บ่รู้ว่ามันตกแต่เช้า
วันนะตกบางใดๆนี่นะตกบ่แห้งนะบางทีผืนยังบ่ทันเปียกปานใดอยู่
อยู่เซก็ตกเนาะพี่น้องตกบ่แห้งแต่ว่ามันตกแบบ
อาจารย์
ค่อยๆหั้นนะ
ขาวไข่เช้า
แต่ว่าเราขี่รถมาแถวอันนี้แถวคำแปงอิหยังนี่ฝนแห้ง
ตลาดคงจะ
เปียกพี่น้อง เดี๋ยวเราสิกินข้าวก่อน แวะซื้อของกินอยู่ตลาดโอ้ยอยู่อันนั้นแคมทาง แห่งย่านเขามันเปียก
ตำอะไร บริตำมาถึง นี่เอามาลูกมา
นี่บ่บักฮง ไม่กันเบิ่งอันนั้นว่ามันบ่เปียกมันบ่แห้งเว้ยอันนี้ เฮ้อหัดทนขนาดนะเฮ้ย
มา
สะโพกเป็นสะโพกเลยขนาด
ไม่จะก่อน
แวงให้แน่กว่าบ่มีกฎนี่
ไม่ใช่ส่ง
มาพี่น้องสาวน้อยหิวข้าวแห้งตอนนี้เจ็บกระเพาะ สิกินก่อนน้องรัดซะ แบบหิวข้าวแต่มื้อคืนนี่พู้นนะ มันเป็นแบบจะรอจะรอหั้นนะอยู่บ่น่ะเอิกมันเป็นแน่นๆ นี่หมูปิ้งมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง มาฮอดจอดถึงอย่างปลอดภัยนะ กินแล้วบ่ข้าวมาไหม กินบ่ข้าวนำสาวกินแล้ว กินกับหยัง แซ่บพี่น้อง แม่กินข้าวแต่เช้าพู้นตอนนี้ก็3 โมง 4 โมงแล้วพี่น้อง เพราะเราออกมาค่ำเด้ กินข้าวแล้วก็สิเอาของไว้ แล้วก็สิพากันออกไปหน้าไอดอนนะพี่น้อง ไปหาหนุ่มๆเพิ่นแล้วก็เอา ของไปฝาก น้องดัดเพิ่นไปตำบักหุ่ง เธอหน่อยหิวข้าวแห้งกินก่อนซะ มันเจ็บกระเพาะกินแล้วก็กินยา มันเป็นแบบเป็นแบบ ข้าวก็จนอันนั้น เหนื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย น้อยน้ำขิงกินข้าวไปกินแล้วบ่ เดี๋ยวถาตำบักหุ่งน้องรัดมาอีกสิชิมนำเพิ่น แซ่บ กินข้าวทาน้องรัดกับแม่น้ำขิงเนาะพี่เนาะ
ไว้ยังตำบักหุ่ง
สิอิ่มก่อนนะค่อย บ่ค่อยแบบเจ็บกระเพาะแห้งหั้นนะเขาเลยกินก่อนซะ
มาเด้อ
มันจุกท้อง โอ้ฟ้าฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิเบิดฝนนี่นะเนาะแม่นบ่
ข้อยว่าคันมารอบนี้คือสิเบิด
แม่น เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วเด้ยามแล้งแล้วเบิดยามฝนแล้วพี่น้อง
ถ้ามุดมาได้นี่คันมาแห้งนี่โอ้ยเขาบางคนก็สุกไปละ
แม่น คันตัวโลกมันแฮ่งเกี่ยวยาก
เออเอาบ่ลูก
ฮะ
เอามาใส่ยังไงตัว
อืม อืมขอยางขอลูกจันทร์ ข้าวมันก็เย็นด้วยเนาะ ตำบักหุ่งน้องรัดพี่น้อง
โอ้
ไปปิดนิดเดี๋ยวด้วยจ้า แซ่บนะเฮ้ย
เฮ็ด
เอาสิ ผมบ้านเนี่ย ปลากระป๋องแม่น้ำขิงเพิ่นเอามาให้กิน แซ่บๆมันเป็นแบบมาล่าพี่น้อง มาเด้อกินข้าว
ฟ้องคือส่วน
ฝากมาให้ด้วยค่ะ
บ่ทันเคยกินคือกัน
มันตก
ซุมเพิ่นสิบ่อันนั้นบ่ซุมผู้ชายเพิ่นสิบ่หัวบ่
แพ้กันนั่นแหละ
โอ้ยดอกอ่อนแห้งๆวะเนี่ย
อืม แซ่บเด้อ ข้าวเช้าข้าวเพลข้าวแลง ฝนพี่น้องเอ้ย ทางฝนแห้ง
สารวันแล้ว
ๆเหมือดเบิดเห็นบ่
บ่เด็ดนะแม่เอ
มันสิเบิดฝ้นแล้ว
ย โดย
ตกสั่งเถิด ตกสั่งตกลา
อีแม่สิกินบ่
กินบ่
กินนมแก้
กินข้าวแล้วเฮาก็สิ
กินลูกศิษย์มันบ่เป็นลูกศิษย์แหละ
ออกไป หน้าเนาะพี่น้อง พาน้องนัดไปหาแฟนเพิ่นก็เจ้เพิ่นขึ้นหอดกัน
เออบ่แม่นเจ้าบ่สาว
เจ้าหันนะ
มันคนจะกินหอยอิหยัง
เด้อ
เพ่นก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้ค่ะ
เอ้ยปากแข็งอีกเนาะบ่ขึ้นหอดจะได้บุญบักหัวบักผ้าเก็บเศษกระทงให้ผัว
เจ้าแล้วเนาะ อยากให้เก็บก่อนขอยอีกสาว
ฝากได้ดีเพิ่นว่า น้องดัดขึ้นหอดบ่าวคำแสงสาวน้อยก็ขึ้นหอดบ่าวคำสีเพิ่นน่ะ ขึ้นหอดน้ำกำ
เหมือนน้ำฝนอยู่เด้อ เดี๋ยวไปตากฝนนะคะ
เห็นอันนั้นมือซุกทงทางลง ที่แต่ว่ามันอยากแห้งๆแน่เนาะน้องนัดเนาะ ทางตัวเฮาสิไป
แหน่งไม่ใช่ฝนตกอยู่สาว
แต่ว่ามันบ่ได้จืดแห้งบักซุกมันว่า
เติบหนึ่งแล้ว
มันเอาเห็นมันเอาลงกลุ่มเห็นเลยบ่ คำถามเขา บืนสิพากันออกทริปพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำลาดทาง
ไปเที่ยวใช่เลย ไปทงก้า
ทงกา
อยู่ชาละวันอยู่ตาโอย คนบ้านเลยตาโอย
ขี่รถจักรไปดิ
รถจักรไม่ต้อง
ข้อยก็บ่เคยไปคือกัน ลองไปเบิ่ง หาประสบการณ์
พวกคนร้ายหลาย
ไปแบบ พอเห็นมันงามน้ำหนามันเขียวๆอันนี้แม่น้ำขิง เขาถ่ายรูปก็จะงามๆโอ้ยฝ่าเดือมพี่น้องเอ้ย
พัดที่ดินบ่อมาความลับ พัดคนบ่
เหมือนไปเบื้อง เมื่อ นั่นแหละคือเอาก็ได้
ฝรั่งหา
แล้วก็จบคลิป
ไม่ใช่ถือค่ะ
แจกอยู่วะอู้แจกแต่ฟัง
เออได้อยู่
แม่น้องแม่ที่
มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งของเราแซ่บคือเก่า
โอ้ยสวยเห็นเนาะ
เขาจกเนี่ยมันจกเนี่ย
บ่เฮ็ดของซ้ำ
คนชวนนะ คนมาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นทำเหาะเนาะเอาหมดเลย
ไปแล้วกินข้าวกันพี่น้องเขาอยากกินข้าวกัน อิ่มแล้วพี่น้องดีแล้วเขาสินอนเนาะแดง แดงก็สินอนนี่ เดินเดินทิ้งไปจ้ะ ฝนก็จะมาแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ฝนตก เช้าอีกเต็มเลยอยู่ สาวหน่อยเก็บของมาไว้ทุกคนนะพี่น้อง ไปพี่น้อง คลิปนี้สาวหน่อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อ จะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยเด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้สาวหน่อยเด้อ โอ้ สิเป็นเหลือมเด้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่น เฮาสิออกเดินทางไปທົ່ງກາสาละวันเนาะพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่น เจอกันอยู่พุ้นเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย